ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับมากับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับวันนี้ผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ วัดลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกผมมาที่วัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลตาสุดอำเภอเมืองเชียงรายครับก็ทางไปอำเภอแม่จันนะครับมาจากเชียงรายนะครับ วัดแม่ข้าวต้มตาสุดก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ เป็นศูนย์กลางและก็ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชุมชนแม่ข้าวต้มตาสุดนี้นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกครับพาท่านมาไหว้พระและก็มารู้จักกับพุทธสถานที่นี่นะครับที่วัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับเปิดผมมาเลยครับ ครับพบกับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับของผมนะครับวันนี้ผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วครับเนาะ ผมมาถึงวัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับ วัดแม่ข้าวต้มตาสุดก็ตั้งอยู่ที่เลขที่สี่ร้อยสิบห้านะครับบ้านแม่ข้าวต้มตาสุดหมู่ที่สิบ ตำบลตาสุดนะครับเดิมเป็นตำบลนางแลนะฮะอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยครับ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับที่ดินตั้งวัดมีหน้าที่ทั้งหมดอยู่สี่ไร่นะครับ อาณาเขตทิศเหนือประมาณ สี่สิบหก สี่สิบหกวานะฮะจดกับทางสาธารณะนะครับทิศใต้ประมาณสี่สิบห้าวา จดกับตีธรณีสงฆ์ ที่ตะวันออกประมาณสามสิบห้าวานะครับจดทางสาธารณะนะครับ ทิศทางตะวันตกประมาณสามสิบห้าวา ก็ติดกับทางสาธารณะนะครับ อาคารเสนาสนะประกอบไปด้วยวิหารศาลาการประเรียนนะครับศาลาบาท และกุฏิสงฆ์นะฮะปูชนียวัตถุก็มีพระพุทธรูปครับ วัดแม่ข้าวต้มตาสุดสร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา เมื่อวันที่สี่ มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับผม ก็วัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ร้อยสิบห้า ครับหมู่ที่สิบตำบลตาสุดอำเภอเมืองเชียงรายครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับมีที่ดินทั้งหมดอยู่สี่ไร่ครับ มีเนื้อที่รวมทั้งหมดครับเจ็ดสิบห้าไร่ครับ โดยมีจ่าสิบตรีแสดงอุตสาสามศึกนะครับ บริจาคให้วัดสามแปลงเนื้อที่เจ็ดสิบไร่ อาคารเสนาเสนาสนะประกอบไปด้วยวิหารอุโบสถ ศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์เจดีย์ศาลาบาท หอระฆังและก็ศาลาประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมครับ วัดแม่ข้าวต้มตาสุดสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา เมื่อวันที่สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ การบริหารและการปกครองของเจ้าอาวาสนะครับปัจจุบัน พระอธิการสุขคำ อาทิตโจนะครับเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ เป็นจะได้บ้างครับมาไหว้พระที่วัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับก็ได้รู้จักกับพุทธสถานแห่งนี้ประวัติการจัดตั้งรวมทั้งได้มาไหว้ หลวงพ่อทันใจนะฮะหลวงพ่อทันใจที่มีองค์ที่ พุทธลักษณะที่งดงามทีเดียวนะครับที่วัดแม่ข้าวต้มวัด แม่ข้าวต้มตาสุดนี่นะครับดังนั้นนะครับที่นี่จึงเป็นที่ ประกอบศาสนกิจนะครับของชาวพุทธที่นี่นะครับ บอกว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและว่า เป็นการดำเนินชีวิตตามวิถีชาวพุทธของภาคเหนือล้านนาเฮานะครับ ผมพาท่านมาไหว้พระที่นี่นะครับ ที่วัดแม่ข้าวต้มตาสุดนะครับเป็นวัดลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ สารวัตรลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นวัดอย่างนะครับเชิญตัวผมมานะครับ